ไม่เป็นไรหนูเรา มีส่วนแบ่งอยู่
เหรอ
มาด้วยไง เราเป็นองครักษ์
นะคะ ท่านสวัสดีค่ะพบกับ Tim เก้าสิบเก้า Channel เช่นเคยนะคะ เมื่อทานข้าวอิ่มแล้วติ๋มก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปขึ้นไปไหว้พระขอพร พระเจ้าทันใจนะคะ ที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ ติ้ว
<laughs> กำลังเดินขึ้นค่ะ เมนเล็กๆค่ะ
สวยเนาะเนี่ยเนาะ ข้างผนังเนี่ย
ใช่
สวยมากเลย
นี่หนูถ่ายตรงนี้
โอเค
ของเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ ตามผนังก็จะเขียน กับเรื่องราวเนาะต่างๆ นี่นะ ทางเดินขึ้น
สมัยก่อนไงสมัยก่อนไง
เดินขึ้นตรงจะไปไหว้พระธาตุดอยคำนะคะ นี่ค่ะ มาชมไปเรื่อยๆเนาะ จะมีเขียนเรื่องราวเนาะ
ค่ะ
ในภาพนี้
อันนี้ไม่รู้พระเจ้าอะไรแล้วถ้าเธอต้องไปดูประวัติเนาะ
นะ นี่นะคะ
นะขึ้นเลยเนี่ยเนาะ
ใช่
สวยไหมสวยอะ
สวยงามมากเลย หนูคาดว่า
พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้า
เนี่ยว้าว นี่นะคะ ทางเดินขึ้นพระธาตุดอยคำ
ท่านจุดเทียนสามดอกเท่านั้น แล้วก็ขอพรจากท่าน
สวยเนาะพี่พรสวยมากเลย
ชื่อของเรา
อืมสวยงามมากเลยอ่ะ
นามสกุลนี้มาหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
นะคะ
ภาพดูแล้วแบบถึงนะ
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ฮะ
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
สองสี่ทะเบียนรถนะ
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้า
เนี่ย
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้
ด้านนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ บางร้านก็ปิดไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นขายลอตเตอรี่
แล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
มือมือ
ถ้าเรามีความปรารถนา
เสื้อสวยชุดเท่าไหร่อ่ะ
แพงนะหลายพันนะเนี่ย
เออ
แม่ค้าไม่อยู่
ร้านโยอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่
ชุดสวยมากเลย
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ผ้าอะไรกัน
สองพันเก้าละ
สองพันเก้าเป็นผ้าอะไรอ่ะ
เป็นปักมือไง
มือ
อ๋อ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เก่ง เยอะ
นี่นะคะ ร้านชื่อร้านอะไรเอ่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ ชื่อร้านตามนี้เลยนะคะ อยู่ขายอยู่
เนี่ยเนี่ยสวยมาก สองพันเก้า
วัดพระธาตุดอยคำนะคะเนื้อผ้าสวยงามมาก
สวยค่ะเนี่ย ปักมือค่ะ
ปักมือด้วย
แพงตรงนี้แหละค่ะ
สวยๆส่งแรงงานมือน่ะ
งานฝีมือ
เป็นผ้าอะไรนะ
ผ้าฝ้ายเนี่ยค่ะ
ปัก
ผ้าฝ้ายปัก
โอ้สุดยอดเลยอ่ะผ้านิ่มด้วย
ปัก ลายสวยไหมล่ะเนี่ย
อืม
ผีเสื้อกับดอกไม้
ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะไอ คนเริ่มนักท่องเที่ยวเริ่มมากันแล้วเนาะ
เริ่ม เริ่มมาละ
แล้วปิดกี่โมงคะเนี่ย อ๋อ แล้วแล้วแต่ใช่ไหมประมาณ อ๋อบนพระธาตุนี่ปิดหนึ่งทุ่มแต่ว่าร้านค้านี่แล้วแต่เหรอคะ อ๋อ ค่ะค่ะเอาว่าเป็นลูกค้าหมดก็กลับบ้าน โอเคค่ะขอบคุณนะคะขายดีๆนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้น นะบนดูชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
รถจะเลี้ยว
รถจะเลี้ยวนะ
ได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเรียนทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอขับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
นี่นะคะติ๋มก็แอดติ๋มก็มาถึงที่พระธาตุดอยคำแล้วค่ะ
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
เราจะเข้าไปไหว้กราบไหว้พ่อขอพรพระเจ้าทันใจกันนะคะ
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ขอพรกันนะคะ
ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดเชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
ตั้งไว้ข้างล่าง
ฮะ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป
เปิดไว้เหรอ
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
ยังตั้งข้างล่างแล้วงัดขึ้นข้างบน
นี่เหรอ
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว
ไม่เนี่ยเหมือนเขาตั้งเนี่ยเห็นไหม
และขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
ตั้งข้างล่างแล้วงัดขึ้นข้างบน
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
เนี่ยนะเขาตั้งไว้ข้างล่าง
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็ขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันเจ้าทันใจ
ค่ะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วไหว้
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
ขอพรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ
แล้วก็ขอพรจากท่าน
ไหว้ ขอพรพระนางจามเทวีนะคะ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
พระนางจามเทวีก็จะมีลาน
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
มีช้างเนาะ จะเป็นช้างปู่คำนะคะ
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ปู่คำงาเขียวนะคะจะเป็นตรงนี้นะคะ
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
ด้านขวามือเรานี่ก็จะเป็น ปู่ช้างงำ ช้างปู่กับงา
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
ดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรพระนางจามเทวีกันค่ะ
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน
นี่นะคะก็จะมี
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
นักท่องเที่ยวนะคะ ทยอยมาไหว้พระขอพรกันนะคะ
ข้าพเจ้าชื่อ